ข้อมูลทั่วไปของเทศบาลเมืองสตูล และกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล เทศบาลเมืองสตูล ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล มีเนื้อที่ หกจุดแปด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบ ชุมชน ประกอบด้วย เขตหนึ่ง ชุมชนทุ่งเฉลิมสุข ชุมชนสันตยาราม ชุมชนซอยม้าขาว ชุมชนห้องสมุด ชุมชนชนาทิพย์ และชุมชนโรงพระสามัคคี เขตสอง ชุมชนทุ่งเฉลิมตะวันออก ชุมชนปานชูรำลึก ชุมชนหลังโรงพัก ชุมชนบ้านโคกพยอม ชุมชนบ้านหัวทาง ชุมชนคลองเสนเต็น และชุมชนท่านายเนา สาม ชุมชนจงหัว ชุมชนสี่แยกคอกเป็ด ชุมชนซอยปลาเค็ม ชุมชนเทศบาลสี่ ชุมชนท่าไม้ไผ่ ชุมชนศาลากันตง และชุมชนเมืองพิมาน มีประชากรประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า คน เทศบาลเมืองสตูล เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ สัดส่วนประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดสองห้า เทศบาลเมืองสตูล เข้าร่วมดำเนินการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับพื้นที่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามเกณฑ์ข้อตกลง เทศบาลเมืองสตูล สมทบเงินให้กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล ร้อยละ ห้าสิบ แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทศบาลเมืองสตูล สมทบเงินเพิ่มในสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบ ของเงินจัดสรรจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนหรือส่งเสริมเป็นค่าใช้จ่ายตามแผนงาน หรือโครงการ หรือกิจกรรม ที่หน่วยงาน กลุ่มประชาชน ขอสนับสนุนงบประมาณ ภายใต้แผนสุขภาพกองทุน และมีคณะกรรมการกองทุนอนุมัติครอบคลุม การจัดบริการสาธารณสุข การสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุก สอง คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล ประกอบด้วย ผู้บริหารเทศบาล ตัวแทนผู้ทรงคุณวุฒิ ตัวแทนสมาชิกสภาเทศบาล ตัวแทนหัวหน้าหน่วยบริการปฐมภูมิ ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตัวแทนชุมชน ตัวแทนศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพภาคประชาชน และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการกองทุนแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวนสามชุด ดังนี้ หนึ่ง คณะอนุกรรมการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวนสิบท่านตามองค์ประกอบในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีหน้าที่พิจารณาอนุมัติค่าใช้จ่ายตามแผนการดูแลรายบุคคล ติดตามประเมินผลการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งตามมติการประชุมคณะอนุกรรมการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง สอง คณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองโครงการจำนวนหกคน มีหน้าที่ให้คำปรึกษาเสนอแนะข้อคิดเห็นและตรวจสอบกลั่นกรองกิจกรรมตามโครงการที่ขอรับการสนับสนุนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพ สาม คณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลโครงการจำนวนสิบห้าคนมีหน้าที่ติดตามการดำเนินงานโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล เจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานกองทุนประกอบด้วยนางสาวนิสากรบุญช่วยหัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขนางมนทาอีมานเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางสมพรพวงแก้วผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ การบริหารงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูลวิสัยทัศน์กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูลกองทุนหลักประกันสุขภาพที่เข้มแข็งโปร่งใสใช้เทคโนโลยีและมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนวิสัยทัศน์นี้เน้นการพัฒนาความเข้มแข็งของกองทุนผ่านการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยการบริหารจัดการที่โปร่งใสและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและหน่วยงานต่างๆในการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูลยุทธศาสตร์ที่หนึ่งส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอย่างมีส่วนร่วมได้แก่การสนับสนุนโครงการเพื่อการส่งเสริมสุขภาพแก่ภาคประชาชนวัดมัสยิดสถานศึกษาสนับสนุนโครงการเพื่อการป้องกันโรคลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัยโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนชุมชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่เพื่อสร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนโดยชุมชนดำเนินการด้วยตนเองยุทธศาสตร์ที่สองพัฒนาระบบบริการรักษาพยาบาลเชิงรุกและการฟื้นฟูสมรรถภาพสนับสนุนและพัฒนาการให้บริการรักษาพยาบาลเชิงรุกการดูแลต่อเนื่องและการฟื้นฟูสมรรถภาพตามชุดสิทธิประโยชน์ให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพครอบคลุมและเท่าเทียมสนับสนุนงบประมาณให้แก่ศูนย์สุขภาพชุมชนพิมานและศูนย์สุขภาพชุมชนศรีพิมานในการจัดบริการเชิงรุกสนับสนุนงบประมาณให้ภาครัฐโรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลและเรือนจำจังหวัดสตูล ยุทธศาสตร์ที่ สาม บริหารจัดการกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมรับภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข บริหารงบประมาณ และพัฒนาระบบการจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองสตูลอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนงานกองทุน และจัดเก็บข้อมูล พร้อมทั้งเสริมความพร้อมด้านงบประมาณ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณสุข จากโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่ กลุ่มเป้าหมายที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูลให้ความสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด สอง กลุ่มเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน สาม กลุ่มเด็กวัยเรียนและเยาวชน สี่ กลุ่มวัยทำงาน ห้า กลุ่มผู้สูงอายุ หก กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มคนพิการและทุพพลภาพ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล ปรับการบริหารงานผ่านการใช้ระบบเว็บไซต์กองทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การสร้างแผนสุขภาพกองทุน การบันทึกข้อมูล การจัดทำสถิติที่เกี่ยวข้อง สอง การจัดทำแผนการเงิน รับจ่าย สาม การเขียนโครงการผ่านเว็บไซต์กองทุน โดยกองทุนมีการจัดอบรมการเขียนโครงการบนเว็บไซต์กองทุน ให้แก่กลุ่มที่ต้องการขอสนับสนุนงบประมาณ และอบรมการสรุปผลการดำเนินโครงการบนเว็บไซต์กองทุน สี่ บันทึกโครงการ ใบเบิกเงิน สมุดคุม รับจ่าย ห้า รายงานการเงินผ่านเว็บไซต์ในการประชุมคณะกรรมการกองทุนทุกครั้ง การบริหารกองทุน แอล ที ซี ตำบลพิมาน มีการจัดบริการดูแลระยะยาว บุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง ผ่านการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง มี Care Manager ในพื้นที่จำนวน เจ็ด คน มี Caregiver จำนวน สามสิบสอง คน คณะอนุกรรมการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง มีการประชุมอนุมัติโครงการตามแผนการดูแลรายบุคคล อย่างน้อยปีละสองครั้ง คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสตูล มีการอนุมัติโครงการประเภทที่ แปด การจัดรถรับส่ง บริการผู้ทุพพลภาพตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือให้บริการรับส่งผู้ทุพพลภาพให้เข้าถึงการรับบริการด้านสาธารณสุข